อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาร่วมกันฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันเวลาเช้าทุกวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราเป็นผู้สำแดงวิถีของขออภัยนะคะ ให้เราเป็นผู้สำแดงวิถีทางของเราที่มีให้แก่เจ้าในวันนี้ ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถวางใจและสุขใจอยู่ภายใต้การสถิตอยู่ของเราได้เพราะเราคือผู้ที่มีกำลังนำเจ้าอยู่เสมอ การที่จะมีชีวิตที่ดีนั้นย่อมต้องอาศัยวินัยและศิลปะในการใช้ชีวิต จงให้ใจของเจ้าติดสนิทอยู่กับเราผู้เป็นศิลปินแห่งเบื้องบนอยู่เสมอ จงฝึกให้ใจของเจ้าวางใจในเราและในวิถีทางของเรา จงอธิษฐานเกี่ยวกับทุกสิ่งแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ทั้งสิ้นอยู่ในมือของเรา ลูกที่รักเอ๋ย อย่ากลัวน้ำพระทัยของเราเลย เพราะน้ำพระทัยของเรานั้นมีไว้เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า จงวางใจในเราอย่างสุดใจ และอย่ากลัวเลย ที่จะก้าวไปสู่ความไว้วางใจในระดับที่ลึกขึ้น เพราะข้างใต้นั้นมีพระกรอันนิรันดร์ของเรารับเจ้าอยู่ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 5 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้าแต่พระบรมกษัตริย์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์อธิษฐานทูลต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเวลาเช้า พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์เตรียมถวายเครื่องสักการะบูชา แต่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อ 27 พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่าน เพราะพระนิกรรับรองท่านอยู่ พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปให้พ้นหน้าท่าน และตรัสว่าทำลายเสียเถิด อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา สถิตอยู่กับพวกเราทุกคนที่จะคอยฟังเสียงของเราที่จะทูลต่อพระองค์ในเวลาเช้า และทั้งวันทุกวันที่ พวกเรามีปัญหาหรือว่าทำสิ่งใดไม่ถูกต้องและเจ็บไข้ได้ป่วย และ มีความ ทุกข์ใจพระองค์จะคอยฟังพวกเราอยู่เสมอ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะไม่ต้องเกรงใจให้ทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ในยามที่เรามีปัญหาพระองค์จะได้ทรงช่วยเราลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ถึงแม้ลูกจะเป็นคนบาปพระองค์ก็ยังรักลูกทุกคน ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกอยู่กับลูกทุกคนตลอดไปและอวยพระพรให้ลูกได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่พระองค์ทรงใช้ให้ลูกๆทุกคนทำและประสบความสำเร็จใน ความทุกข์ยากต่างๆจะไม่มีถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องการเงินพระองค์ก็จะทรงชดใช้หนี้สินที่เราเป็นอยู่ให้หมดไป ด้วยเถิดและขอให้พระองค์อย่าได้ทรงทอดทิ้งลูก ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ